คุณหมอถ้าผ่าตัดแล้วจะใส่คีโมหรือเปล่า มันก็ไม่แน่50-50คำว่าไม่แน่ทำให้เราตัดสินใจได้เลย ไม่ผ่าดีกว่า ไม่ตัดดีกว่า มีเพื่อนบอกว่าอย่าทำเลยคีโม น้าเขยก็เป็นมะเร็งลำไส้เหมือนกัน เขาก็ผ่าตัดคีโม เขาก็ไปแล้วน้าสะใภ้อีก
แล้วอาการโรคมะเร็งลำไส้ผลตรวจล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เราไปอัปเดตอาการป่วยของคุณเสาวรักษ์พึ่งนากันนะคะ ที่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ไม่ยอมผ่าตัด ไม่ยอมฉายแสง แล้วก็ไม่ยอมรับคีโมค่ะ แต่ว่าเลือกการรักษาด้วยสมุนไพร ล่าสุดทราบมาว่าไปพบคุณหมอเพื่อส่องกล้อง ผลตรวจออกมาเป็นอย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีป้าสวรักษ์นะคะวันนี้พี่แหม่มให้เกียรติมาเยี่ยมถึงภาคเหนือเลย
ค่ะ จ้ะ
จะมาอัปเดตอาการโรคมะเร็งลำไส้กันหน่อย แต่ก่อนจะถามเรื่องโรคมะเร็งถามหน่อยแขนคุณป้าไปทำอะไรมาคะเนี่ย
ป้าไปช่วยน้ำท่วมค่ะ แล้วก็เกิดหกล้มเอาแขนไปฟาด
เป็นอะไรมากไหมคะ
แขนหักค่ะ
โอ้
แขน
คุณป้าล้มไปทั้งตัวเหรอ
จ้ะล้มทั้งตัว แค่คอ
โห
ช้ำหมดเลยอ่ะ
โอ้ม่วงม่วงเลยนะคะ
ใช้มือข้างเดียวทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วทุกวันนี้คุณป้าดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
เราไม่มีใครช่วยเนาะไม่มีลูกตื่นเช้ามาต้องหากับข้าวกินเองอะซักผ้าก็ข้างเดียว ล้างแก้วล้างอะไรก็ลำบากอยู่ค่ะ
แต่ว่าเห็นว่าไปช่วยผู้ป่วยน้ำท่วมแสดงว่าแข็งแรง
แข็งแรงค่ะ
ออกจากบ้านไปทำอะไรได้ปกติเลย
ค่ะค่ะ
ย้อนกลับไปตอนนั้นคุณป้ารู้ว่าเป็นมะเร็งลำไส้เมื่อปีอะไรนะคะ พอจำได้ไหม
ปี60 2 ปีนั่นเราไม่รู้จะกินอะไรว้าวุ่นไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะไปทางไหน เห็นคนอื่นเขาก็ตายตายตายเราก็ยังไม่อยากตาย แต่พอรู้ว่าเขากินยาโน่นนั่นนี่ดี บอกว่าสมุนไพรคุณแหม่มสิมันดีเนาะป้าก็อยากจะกินกับเขามั่ง ป้าก็ซื้อตอนนั้นก็งบน้อยเนาะมีน้อยก็กินน้อยกินวันละเม็ดแบบเนี้ย มันก็ยังอยู่ได้นะ อยู่ได้นานปรับขึ้นมามันก็เริ่มสบายขึ้นไม่เจ็บไม่ปวดอะไรมาก
แล้วทุกวันนี้คะอาการปวดอะไรยังมีอยู่ไหมคะ
อาการปวดไม่มีเลย มันจะปวดอันเนี้ยมากกว่า
ปวดแขนมากกว่า
จ้า
อาการของโรคมะเร็งลำไส้เราไม่มีแล้ว
ไม่มีค่ะ ไม่กังวลอะไรแล้ว
แล้วทุกวันนี้คุณป้าสวรักษ์คุณหมอมีนัดตรวจติดตามอาการอยู่ไหมคะ
วันที่4 กันยาค่ะ ปีหนึ่งพอดีเนาะ
อ๋อหมอตรวจติดตามปีละครั้ง
ค่ะ ปีละครั้ง
งั้นแสดงว่าล่าสุดไปพบหมอมาเมื่อไหร่คะ
วันที่18ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะผลตรวจ
ผลบอกว่าลำไส้ใสสะอาดค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจมาก งั้นไม่มีแรงใจไปช่วยเขาหรอกค่ะ แรงใจก็มีร่างกายก็แข็งแรงก็อยากจะไป อยากจะไปช่วยเขา
ค่ะแล้วทุกวันนี้คุณป้ามีทานยาตัวอื่นอยู่ด้วยไหมคะ
ยาโรงพยาบาลมีค่ะตอนนี้คือยารักษากระดูกค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวกับโรคมะเร็งที่เราเป็น
ไม่มีค่ะเข้าโรงพยาบาลไม่เคยได้กินยาเลยก็ได้กินแต่สมุนไพรคุณแหม่มค่ะ
งั้นคิดว่าที่หมอบอกเราว่าลำไส้สะอาดมากเลยเชื่อไหมคะว่าเป็นเพราะสมุนไพรพี่แหม่ม
ใช่ค่ะป้าเชื่อ 100% เลยที่อื่นไม่กินเขาก็ชวนนะกินนั้นดีนี่ดีนะไม่กิน ถ้าเป็นคนนี่นะป้าก็ว่ารักเดียวใจเดียวกินแต่สมุนไพรคุณแหม่มอย่างเดียวเลย
แบ่งวิธีการทานยังไงคะ
อ๋อทานตื่นเช้ามา ก่อนอาหารแล้วก็กิน3 เม็ด ตอนกลางคืนตอนจะเข้านอนก็กินสมุนไพรคุณแหม่ม3 เม็ดค่ะ
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะคะดูแลควบคุมยังไงบ้าง
เรื่องอาหารกัน กินตามปกติที่เรากินนะตอนเป็นมะเร็งเราก็คุมอาหารไม่กินอะไรเนื้ออะไรไม่กินสักอย่างเลยอยากจะกินเราก็อดเราคิดว่า กินแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพเราเราก็ไม่กินแต่คนอื่นเขาเป็นนะโอ้เหมือนราชาเลยกินหมูกินอะไรกินไก่โอ้ยเขาว่าไม่กลัวไม่มีหรอกคนละส่วนแบบนี้นะแต่ป้ามาเชื่อสมุนไพรคุณแหม่มนี่แหละค่ะ ดีมากเลยป้ากินครั้งแรกอ่ะกินแล้วมันรู้สึกมันสบายมันโล่งอ่ะ จิตใจเราก่อนเรามัวหมองมันเศร้า แต่พอกินสมุนไพรคุณแหม่มนี่นะมันทำให้ สบายตัวแบบมันโล่งอ่ะ
ทีมงานก็ขอให้คุณป้าแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนะคะดูแลตัวเองดีๆปฏิบัติตามหลัก5อ
ค่ะ ค่ะ
จะได้มีความสุขแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไปแขนหายไวๆด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ผลตรวจร่างกายออกมาเป็นแบบนี้พี่แหม่มก็ดีใจด้วยนะคะยังไงก็ขอฝากคุณเสาวลักษณ์ช่วยดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะห้ามละเลยเป็นอันขาดค่ะแล้วก็ขอให้แขนที่หักหายในเร็ววันด้วยค่ะพี่แหม่มและแฟนเพจขอเป็นกำลังใจให้ค่ะติดตามชมเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่เพจพี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็งที่มีทั้งกำลังใจสาระความรู้ที่จะทำให้เราสู้กับโรคมะเร็งได้ค่ะ